สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์พชร ศรีวัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ชาย โดยเฉพาะพี่ๆที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป ถ้าคุณกำลังตื่นขึ้นมา ปัสสาวะตอนกลางคืนวันละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดไม่ออก ต้องเบ่งแรงๆ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติของการแก่นะครับ มันคืออาการเตือนที่ร่างกายส่งสัญญาณมาบอกคุณว่าต่อมลูกหมากของคุณกำลังมีปัญหาแล้ว ผมทำงานในสายนี้มากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วครับ เจอผู้ป่วยมาเป็นพันๆคน และผมต้องบอกตรงๆว่าส่วนใหญ่พวกเขามาหาผมตอนที่อาการรุนแรงมากแล้ว บางคนถึงขั้นปัสสาวะไม่ออกเลย ต้องเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉิน แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเขารู้ตัวแต่เนิ่นๆ และเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่าง ปัญหาเหล่านี้ก็ป้องกันได้ครับ วันนี้ผมจะบอกตรงๆเลยนะครับว่าอะไรคือสาเหตุจริงๆที่ทำให้ต่อมลูกหมากของคุณอักเสบและบวม อาการแรกเริ่มที่คุณไม่ควรมองข้าม และที่สำคัญที่สุดคือวิธีการง่ายๆที่คุณทำได้เลยวันนี้ เพื่อหยุดการอักเสบก่อนที่มันจะสายเกินไป นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำทั่วไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับผู้ป่วยของผมเองทุกคน ก่อนอื่นเลย ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าต่อมลูกหมากคืออะไร มันอยู่ตรงไหน และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ ต่อมลูกหมากนะครับ เป็นต่อมขนาดเล็กๆ ประมาณเท่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะของผู้ชาย หน้าที่หลักของมันคือสร้างของเหลวที่ช่วยบำรุงและปกป้องอสุจิ พอเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลัง ห้าสิบ ปีต่อม ลูกหมากก็มักจะโตขึ้นเป็นธรรมชาติ อาการนี้เรียกว่าต่อมลูกหมากโต เนื่องจากอายุ หรือเรียกสั้นๆว่า บี พี เอช ครับ แม้ว่ามันจะไม่ใช่มะเร็งนะครับ แต่การที่ต่อมลูกหมากโตขึ้น นี่แหละ มันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคุณอย่างมาก เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าเวลาต่อมลูกหมากมันโตขึ้น มันจะไปกดท่อปัสสาวะที่ผ่านตรงกลางต่อมลูกหมาก ท่อนี้เป็นทางเดินของปัสสาวะออกจากร่างกาย พอมันถูกกดทับ ปัสสาวะก็ไหลออกมาได้ยากขึ้น กระเพาะปัสสาวะก็ขับถ่ายไม่หมด ผู้ชายส่วนใหญ่จะเริ่มสังเกตว่าต้องไปห้องน้ำบ่อยขึ้น โดยเฉพาะตอนกลางคืน บางคนกระแสปัสสาวะอ่อนแรงลง หรือรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุด อาการเหล่านี้มันจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่รีบแก้ไข สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้คุณเข้าใจก็คือ ต่อมลูกหมากโตแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในข้ามคืนนะครับ มันค่อยๆพัฒนามาหลายปี โดยที่ในช่วงแรกๆอาจจะไม่มีอาการที่น่าตกใจอะไรเลย ผู้ชายหลายคนก็เลยมองว่าอาการตอนแรกๆนี่เป็นเรื่องธรรมดาของการแก่ ไม่ได้คิดว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณว่าต่อมลูกหมากกำลังโต ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาต่อมลูกหมากโต นี่อาจทำให้กระเพาะปัสสาวะเสียหายได้ และอาจเกิดการคั่ง ปัสสาวะในกระเพาะ การที่เราเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น จะช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อน สุขภาพต่อมลูกหมากหลังอายุ ห้าสิบ นี่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ แพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ผู้ชายจะเน้นย้ำเสมอเรื่องการตรวจสุขภาพเป็นประจำ และการสังเกตอาการตัวเอง เป้าหมายไม่ใช่แค่จัดการกับความไม่สบาย แต่เป็นการป้องกันไม่ให้อาการมันแย่ลงไปกว่านี้ ตอนนี้ผมจะมาบอกอาการแรกเริ่มที่คุณไม่ควรมองข้ามกันนะครับ อาการเตือนของต่อมลูกหมากโตนี่มันค่อนข้างจะแอบแฝงนะครับ หรือบางทีเราก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย อาการแรกที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ กระแสปัสสาวะอ่อนแรง ไหลช้าหรือเป็นๆหยุดๆ ผู้ชายบางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเบ่งแรงๆถึงจะปัสสาวะออกมาได้ หรือหลังจากปัสสาวะเสร็จแล้ว ยังรู้สึกว่าอยากไปอีก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บางคนยังรู้สึกว่ากระเพาะปัสสาวะไม่เคยว่างเลย แม้เพิ่งไปมาก็ตาม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ อาจจะดูไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันอาจเป็นสัญญาณว่าต่อมลูกหมากเริ่มโตขึ้นแล้ว อีกอาการหนึ่งที่พบบ่อยมากก็คือ การตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนหลายครั้ง หรือที่เรียกว่า nocturia ครับ อาการนี้มันรบกวนการนอนหลับมาก ทำให้เหนื่อยล้า และส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว อีกอาการที่มักถูกมองข้ามก็คือปัสสาวะหยดๆ หลังจากปัสสาวะเสร็จแล้ว คือ มีปัสสาวะหยดย้อยออกมาอีกทีหนึ่ง อาการพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้น เพียงเพราะว่า เราแก่นะครับ นี่คือร่างกายกำลังส่งสัญญาณเตือนเรา การเพิกเฉยต่ออาการเตือนตอนแรกๆนี่แหละที่ทำให้โรคลุกลามไปเงียบๆ สิ่งที่เริ่มจากความไม่สบายเล็กน้อย อาจกลายเป็นเรื่องที่รบกวนกิจวัตรประจำวันได้ ผู้ชายหลายคนมาพบหมอตอนที่อาการรุนแรงมากแล้ว ตอนที่ปัสสาวะเจ็บปวด หรือเกือบจะปัสสาวะไม่ออกเลย แต่ถึงตอนนั้นกระเพาะปัสสาวะอาจจะเครียดมาก หรือได้รับความเสียหายไปแล้วก็ได้ การเข้าใจและจัดการกับอาการเตือนตั้งแต่แรกเริ่มนี่สำคัญมากครับ เพื่อรักษาสุขภาพระบบทางเดินปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะ ในระยะยาวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมลูกหมากอย่างผมนี่ จะแนะนำให้ผู้ชายใส่ใจกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของร่างกาย ยิ่งวินิจฉัยต่อมลูกหมากโตได้เร็วเท่าไหร่ การรักษาก็จะยิ่งได้ผลมากเท่านั้น การรับรู้คืออาวุธแรกในการปกป้องต่อมลูกหมากของคุณ และป้องกันภาวะแทรกซ้อน ตอนนี้ผมจะมาบอกนิสัยที่ร้ายแรงมากๆที่ผู้ชายหลายคนทำโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือการอั้นปัสสาวะบ่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะยุ่งกับงานอายที่จะใช้ห้องน้ำสาธารณะ หรือแค่ไม่คิดว่าการอยากปัสสาวะเป็นเรื่องสำคัญ การที่เราอั้นปัสสาวะซ้ำๆ นี่มันทำให้กระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมาก ต้องทำงานหนักมากเกินไป สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การชะลอเวลาเล็กน้อย จริงๆแล้วมันอาจเป็นต้นเหตุของปัญหาต่อเนื่องมากมาย เวลาเราอั้นปัสสาวะนานเกินไป ความดันภายในกระเพาะปัสสาวะจะเพิ่มขึ้น ความดันนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ไม่สบายเท่านั้น แต่มันยังระคายเคืองต่อมลูกหมากได้อีกด้วย โดยเฉพาะถ้าต่อมลูกหมากโตอยู่แล้ว ผลที่ตามมาคือการอักเสบที่อาจทำให้อาการของต่อมลูกหมากแย่ลงไปอีก ยิ่งปัสสาวะอยู่ในกระเพาะนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ด้วย สำหรับผู้ชายที่มีต่อมลูกหมากโตอยู่แล้ว การอั้นปัสสาวะนี่ยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีก เพราะท่อปัสสาวะของเขาแคบอยู่แล้ว การระบายปัสสาวะออกจากกระเพาะก็ยากอยู่แล้ว ถ้ายังจะมาอั้นบ่อยๆอีก กระเพาะปัสสาวะก็จะเริ่มอ่อนแรงและเสียความยืดหยุ่น สุดท้ายแล้ว แม้จะให้โอกาสมันระบายปัสสาวะ มันก็ระบายไม่หมดอีกต่อไป นี่คือทางเดินสู่การคั่งปัสสาวะแบบเรื้อรัง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมลูกหมากจะไม่แนะนำให้ทำแบบนี้เด็ดขาดครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ การฟังสัญญาณของร่างกายและไปปัสสาวะ ทันทีที่รู้สึกอยากเป็นวิธีป้องกันที่ง่ายแต่ทรงพลังมาก มันช่วยให้ปัสสาวะไหลเวียนสม่ำเสมอ และลดการระคายเคืองของกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมาก การรักษานิสัยนี้จะส่งเสริมสุขภาพกระเพาะปัสสาวะในระยะยาว และช่วยหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่เจ็บปวดในภายหลัง ตอนนี้ผมจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระเพาะปัสสาวะของคุณนะครับ เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น และทำให้ท่อปัสสาวะแคบลง กระเพาะปัสสาวะต้องชดเชยด้วยการทำงานหนักขึ้น เพื่อผลักดันปัสสาวะออกมา ความพยายามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้ทำให้ผนังกระเพาะปัสสาวะหนาขึ้น โดยเฉพาะกล้ามเนื้อดีทรูเซอร์ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักที่รับผิดชอบในการปัสสาวะ อาการนี้เรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อดีทรูเซอร์หนาตัวขึ้น ครับนี่คือวิธีที่ร่างกายปรับตัวต่อความต้านทาน แต่มันมีราคาที่ต้องจ่าย เมื่อกล้ามเนื้อดีทรูเซอร์แข็งแรงขึ้น มันก็จะยืดหยุ่นน้อยลงด้วย การสูญเสียความยืดหยุ่นนี้ทำให้กระเพาะปัสสาวะเก็บปัสสาวะได้ลำบากขึ้น ผู้ชายอาจเริ่มรู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยขึ้น แม้ว่ากระเพาะปัสสาวะจะยังไม่เต็ม ในบางกรณีกล้ามเนื้อที่ทำงานหนักเกินไปนี้อาจเริ่มหดตัวโดยไม่ตั้งใจ นี่อาจทำให้เกิดความรู้สึกอยากปัสสาวะอย่างเร่งด่วน และกระทันหัน หรือแม้กระทั่งปัสสาวะรั่วได้ เมื่อเวลาผ่านไปกล้ามเนื้อที่หนาขึ้นนี้อาจเสียความสามารถในการระบายกระเพาะปัสสาวะให้หมดได้ ผลที่ตามมาคือวงจรของการระบายไม่หมดและการคั่งปัสสาวะที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้อาการของต่อมลูกหมากโตแย่ลง แต่ยังอาจทำให้การทำงานของกระเพาะปัสสาวะโดยรวมบกพร่องได้ นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการที่กลไกการชดเชยของร่างกาย แม้จะมีประโยชน์ในตอนแรก แต่กลับนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว การเข้าใจว่ากระเพาะปัสสาวะตอบสนองต่อต่อมลูกหมากโตอย่างไร เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินการทันเวลา ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมลูกหมากแนะนำให้เข้ารับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้กระเพาะปัสสาวะถึงขั้นหนาตัวแบบนี้ ด้วยการรักษาที่เหมาะสม และนิสัยการใช้ชีวิตที่ดี เราสามารถรักษาความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกระเพาะปัสสาวะได้ การปกป้องกระเพาะปัสสาวะก็สำคัญพอๆกับการรักษาต่อมลูกหมากเองครับ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องการอักเสบกันนะครับ การอักเสบมีบทบาทสำคัญมากในการทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อต่อมลูกหมากถูกระคายเคือง ไม่ว่าจะจากความดัน การติดเชื้อ หรือการคั่งปัสสาวะ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะตอบสนองด้วยการส่งเซลล์อักเสบเข้าไปในบริเวณนั้น สิ่งนี้ทำให้เกิดอาการบวมและไม่สบาย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันจะกระตุ้นปฏิกิริยาลูกโซ่ทางชีวเคมี สัญญาณเหล่านี้อาจกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นมากกว่าเดิมอีก ในระหว่างกระบวนการนี้จะมีการปล่อยสารไซโตไคน์และปัจจัยการเจริญเติบโต สารเหล่านี้แม้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยในการรักษา แต่ก็สามารถกระตุ้นการผลิตเซลล์ต่อมลูกหมากใหม่ได้ด้วย สิ่งนี้เป็นปัญหา โดยเฉพาะในผู้ชายสูงอายุที่สภาพแวดล้อมฮอร์โมนเอื้อต่อการโตของต่อมลูกหมากอยู่แล้ว การอักเสบกลายเป็นมากกว่าแค่อาการ มันกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้โรคลุกลามต่อไป การอักเสบเรื้อรังยังส่งผลกระทบต่อเนื้อเยื่อโดยรอบด้วย รวมถึงข้อกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ สิ่งนี้อาจทำให้การไหลของปัสสาวะติดขัดมากขึ้น และเพิ่มความเร่งด่วนในการปัสสาวะ การอักเสบอาจเป็นแบบแอบแฝง ไม่ทำให้มีไข้หรือปวด แต่มันมีส่วนทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นอย่างเงียบๆ นี่คือเหตุผลที่ผู้ชายหลายคนที่มีต่อมลูกหมากโตรู้สึกไม่สบาย หรือรู้สึกกดดันในอุ้งเชิงกรานอย่างต่อเนื่อง เพื่อจัดการกับต่อมลูกหมากโตอย่างมีประสิทธิภาพ แพทย์มักจะมุ่งเน้นไปที่การลดการอักเสบที่เป็นสาเหตุต้นตัว การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อาหารเสริมที่มีเป้าหมายเฉพาะ และบางครั้งก็ใช้ยาเพื่อขัดจังหวะวงจรการอักเสบ ด้วยการปลอบประโลมการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน เราสามารถชะลอการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมากและบรรเทาอาการปัสสาวะได้ การจัดการกับการอักเสบไม่ใช่แค่การบรรเทาอาการปวดเท่านั้น แต่เป็นกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกนิสัยประจำวันที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วมันทำให้ต่อมลูกหมากโตแย่ลงแบบค่อยเป็นค่อยไป หนึ่งในนั้นก็คือการดื่มคาเฟอีนมากเกินไป คาเฟอีนนี่มันระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะและเพิ่มการผลิตปัสสาวะทำให้ต้องปัสสาวะบ่อยและเร่งด่วนมากขึ้นสำหรับผู้ชายที่มีต่อมลูกหมากโต ความกดดันเพิ่มเติมนี้สามารถทำให้อาการรุนแรงขึ้น และก่อให้เกิดการอักเสบได้การลดปริมาณกาแฟชาและน้ำอัดลมลง สามารถช่วยบรรเทาได้อย่างเห็นได้ชัดการใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยขยับตัวก็เสี่ยงเช่นกันการขาดการเคลื่อนไหวลดการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณอุ้งเชิงกรานทำให้เกิดการคั่งของน้ำและการอักเสบเมื่อเวลาผ่านไปการไหลเวียนเลือดที่ช้าลงนี้สามารถส่งผลต่อการทำงานของกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากกิจกรรมทางกายภาพเบาๆอย่างการเดินหรือการยืดเส้นยืดสายช่วยรักษาการไหลเวียนของเลือดที่ดีไปยังต่อมลูกหมากการมีความคล่องตัวส่งเสริมสุขภาพปัสสาวะและสุขภาพโดยรวมอาหารการกินก็มีบทบาทสำคัญมากเช่นกัน อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงน้ำตาล และส่วนประกอบที่ผ่านการแปรรูปสามารถกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทั้งระบบ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ต่อมลูกหมากโตแย่ลง แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพหัวใจและสมดุลการเผาผลาญด้วย ในทางกลับกันอาหารที่อุดมด้วยผักไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสงบระบบภูมิคุ้มกัน และปกป้องต่อมลูกหมาก สิ่งที่คุณกิน มีอิทธิพลต่อการตอบสนองของร่างกายจริงๆการดื่มน้ำหรือการขาดมันเป็นอีกปัจจัยที่ซ่อนอยู่ผู้ชายหลายคนลดการดื่มน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการปัสสาวะบ่อย แต่สิ่งนี้ทำให้ปัสสาวะเข้มข้นและระคายเคืองมากขึ้นเท่านั้น การดื่มน้ำเพียงพอช่วยรักษาความสะอาดของทางเดินปัสสาวะและช่วยป้องกันการติดเชื้อการสร้างนิสัยที่ดีขึ้น ตั้งแต่อาหารการกินไปจนถึงกิจกรรม ทางกายภาพเป็นสิ่งจำเป็นในการทำลายวงจรของการอักเสบของต่อมลูกหมากตอนนี้ผมจะมาพูดถึงภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงที่สุดข้อหนึ่งของต่อมลูกหมากโต ที่ไม่ได้รับการรักษานั่นก็คือการคั่งปัสสาวะแบบเรื้อรังสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อกระเพาะปัสสาวะไม่สามารถระบายออกได้อย่างถูกต้องมักเกิดจากการอุดตันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากต่อมลูกหมากโตผู้ชายอาจรู้สึกต้องการปัสสาวะอย่างต่อเนื่องแต่ปัสสาวะออกได้เพียงเล็กน้อยหรือไม่ได้เลยนี่ไม่ใช่แค่ไม่สบายเท่านั้นแต่เป็นเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์เมื่อเวลาผ่านไป การคั่งของปัสสาวะทำให้กระเพาะปัสสาวะขยายเกินความจุปกติ สิ่งนี้ทำให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอ่อนแรงและเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในบางกรณี ความดันจากกระเพาะปัสสาวะที่เต็มสามารถทำให้ปัสสาวะไหลย้อนกลับเข้าไปในไตทำให้เกิดความเสียหาย การคั่งปัสสาวะแบบเรื้อรัง สามารถนำไปสู่การทำงานผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะอย่างถาวร หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีผู้ชายอาจไม่ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์จนกว่าการจะรุนแรงมาก การสะสมของปัสสาวะที่ค่อยเป็นค่อยไปทำให้ร่างกายปรับตัว จนกระทั่งมันทำไม่ได้อีกต่อไป ความไม่สามารถปัสสาวะได้อย่างกระทันหันอาการปวดหรือบวมที่ท้องน้อย อาจเป็นสัญญาณเตือนแรกที่น่าตกใจ ณจุดนี้มักจำเป็นต้องใส่สายสวนปัสสาวะและการจัดการระยะยาวก็ซับซ้อนมากขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพต่อมลูกหมากเน้นย้ำ การตรวจพบเนิ่นๆและการเฝ้าติดตามเป็นประจำเพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์นี้ การรักษาสามารถป้องกันการคั่งปัสสาวะได้หากดำเนินการก่อนที่จะเกิดความเสียหายต่อกระเพาะปัสสาวะ การตระหนักถึงความเสี่ยงของการคั่งแบบเรื้อรัง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดการต่อมลูกหมากแบบเชิงรุกในกรณีนี้ การป้องกันดีกว่าการรักษาแบบรุกรานที่จำเป็นเมื่อเกิดความเสียหายแล้วอย่างแน่นอนครับตอนนี้ เรามาคุยกันว่า จะดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรการจัดการที่ดีเริ่มต้นจากนิสัยที่สม่ำเสมอและตั้งใจ กลยุทธ์ที่ง่ายที่สุดข้อหนึ่งคือการปัสสาวะเป็นประจำ ไม่อั้นจนกว่าจะรู้สึกเร่งด่วน สิ่งนี้หลีกเลี่ยงความดันที่ไม่จำเป็นต่อกระเพาะปัสสาวะและลดการระคายเคืองต่อต่อมลูกหมากการใช้เวลาไปห้องน้ำแม้จะไม่สะดวก ส่งเสริมสมดุลปัสสาวะในระยะยาวการออกกำลังกายกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าการออกกำลังกายแบบเคเกลช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ควบคุมการปัสสาวะการออกกำลังกายเหล่านี้สามารถปรับปรุงการควบคุมกระเพาะปัสสาวะ และช่วยลดการรั่วไหลของปัสสาวะ หลังการปัสสาวะพวกมันทำได้ง่ายที่บ้านและแนะนำโดยแพทย์ทางเดินปัสสาวะสำหรับผู้ชายที่มีสัญญาณเริ่มแรกของต่อมลูกหมากโตเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็สามารถทำให้เห็นการปรับปรุงที่สำคัญอาหารก็มีบทบาทในการป้องกันเช่นกัน การบริโภคอาหารที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โอเมก้าลบสามและสารประกอบต้านการอักเสบเช่นมะเขือเทศผักใบเขียวและปลาไขมันดีส่งเสริมสุขภาพต่อมลูกหมากและกระเพาะปัสสาวะ การลดการบริโภคอาหารแปรรูปน้ำตาลและเนื้อแดงมากเกินไป ลดการอักเสบการดื่มน้ำก็สำคัญพอๆกันการดื่มน้ำเพียงพอช่วยล้างร่างกายและป้องกันการติดเชื้อสุดท้ายการพบแพทย์เชี่ยวชาญด้านต่อมลูกหมากเป็นประจำเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะหลังอายุ ห้าสิบ ปี การเยี่ยมชมเหล่านี้ช่วยให้ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เนิ่นๆและแทรกแซงได้ทันท่วงที ไม่ว่าจะผ่านการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอาหารเสริมหรือยาการจัดการกับต่อมลูกหมากโตจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆการป้องกันไม่ใช่แค่เป้าหมายแต่เป็นความมุ่งมั่นในแต่ละวันเพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากที่ยั่งยืนพี่น้องทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ครับ ความจริงก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้อาการปรากฏก่อนจึงจะดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ เริ่มวันนี้เลยครับการกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันสามารถป้องกันปัญหาสุขภาพใหญ่ๆในวันพรุ่งนี้ได้ความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุด คือการคิดว่ามันจะไม่เกิดกับผม จนกระทั่งมันเกิดขึ้นจริงๆงั้น เรามาเปลี่ยนความรู้เป็นการกระทำกันเถอะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แชร์ให้คนที่อาจต้องการได้เห็นด้วย และอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วย สุขภาพของคุณนี่สำคัญมากครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ